ครับผม ธินกรเฉลิมมูลทรัพย์ครับเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท ASINE เทคโนโลยีครับ สินค้าที่เราเข้ามาในงานโนวาเนี่ยนะครับก็อย่างตัวไซส์เราเนี่ยคือเป็นตู้ MCC จริงๆแล้วใน ทั่วๆไปเนี่ยความคุ้นเคยเราจะเป็นตู้ MDB ก็ของเราจะมีคอนเซปต์คือว่าเราเป็นตู้ที่withdrawable ได้ เราได้ license จากบริษัท ABB นะครับซึ่ง ABB ตู้รุ่นนี้ตู้ชื่อว่าตู้ SEN Plus ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็น licensee เจ้าแรกของ ABB ในเมืองไทยนะครับ ผมว่าเป็นงานที่อีกเราไม่เคยเข้ามาตรงๆนะครับ เราก็ได้พบปะลูกค้า ค่อนข้างหลากหลาย สิ่งที่อันหนึ่งที่เซอร์ไพรส์เลยนะครับ เราไม่ได้พบลูกค้า เราพบกำลังจะพบคู่ค้าในอนาคตด้วยเหมือนกัน ซึ่งเขาอาจจะมาหา partner ที่ตรงกับ สิ่งที่เขาเรามองหาอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากๆเลยครับ จริงๆ สินค้าของเราที่นำเสนอเนี่ยมันแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เราสามารถคำแนะนำว่าอะไรสินค้าที่เราจะใช้เนี่ยเราใช้สินค้าลักษณะนี้พอละไม่ต้องใช้อะไรที่มัน high rating เกินไป สิ้นเปลืองเงินอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีทีมฝ่ายขายทีม Engineering ที่อยู่ที่บูธจะให้คำแนะนำกับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมบูธ ASINE นะครับ ผมมั่นใจเลยว่าออกจากบูธ ASINE จะได้ความรู้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ